อย่างนั้นได้ มันตึงจริงๆนะเนี่ยไม่ได้มุก
อ่ะแล้วก็ยืนแล้วก็ยืนนะแต่มัน
ยืนได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่งได้ แต่ครั้งมันไม่ใช่ชุดผม
ทหารใหม่อยู่ที่ไหนเล่า
เออ
ทหารซ้ายพะยะค่ะ
ไหนเงยหน้าสิ ฮะ นี่ทหารใหม่เหรอ
ครับ
นี่ทำไมหน้าตาคุ้นๆหน้าตาคุ้นๆรูปร่างคุ้นๆตัวมันเต็มๆขนาดนี้
เออ แหมพระองค์ทำไมจะจำไม่ได้เล่า
ฮะ
ฮะทำไมถึงจะจำไม่ได้เล่าทำอะไรเข้าไว้ทำอะไรใครเข้าไว้บาปกรรมมันมีจริงนะบอกไว้ก่อน
ทำใครเนี่ย
ทำเยอะแยะเลยบาปกรรมมันมีเยอะแยะนะ
แล้วเจ้าเป็นใครอ่ะ
อ๋อ
เจ้าเป็นใครกันเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยว
ผมชื่อทิพมาครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอยู่คณะไหนกันเนี่ย
นี่กูมาดูหนังเรื่องอะไรเนี่ย
เจ้าชื่ออะไรนะ
เออ
ทิศมา
ก็กระหม่อมชื่อทิพมา
ทิศมาเฉยๆเนี่ยไม่มีจานเจินอะไรใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้ยมึงจะเสียงสูงเลยขนาดนั้น
มึงก็บอกไว้ดิมีจันโอชาเอาไหม
ไม่เอาอันนั้นโง่
อ้าวแก้วมึงคนเดียวไม่เกี่ยวกับกูนะ ที่ผายแล้วไลฟ์สดด้วย
ไม่ใช่ตาตาโอกับตาชาข้างบ้าน
อ๋อ
ไม่เกี่ยวไม่ใช่จันโอชานั้น
เออ
เจ้าทิศมา เจ้ามาสมัครทหาร
พระเจ้าค่ะ
เจ้าแน่ใจว่าเจ้ามีฝีไม้ลายมือเหรอ
อ๋อ ฝีมือนี่มีหรือไม่มีก็พอจะมั่นใจอยู่แต่ที่แน่ๆที่มั่นใจเนี่ยเก้ากระหม่อมเนี่ยนะหนุ่มทั้งแท่งถ้าหากมีลูกมีเมียแล้วล่ะก็สามารถปกป้องลูกเมียได้เลยพระเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นเช่นนั้น ถ้าเจ้าอยากจะเป็นทหารข้า ก็ต้องผ่านการทดสอบโดยการประลองเพลงดาบกับทหารมือเอกของข้าศักดาผู้นี้ทำความรู้จักเขาเสีย
สวัสดี จ้ะ
มึงไม่ต้องไขว่เราเดี๋ยวกางเกงจะแตกครับ
ชุดก็แน่นขาก็สั้น
แล้วไม่ได้มุกนะจริงๆนะนะ
ก็จำตาเจ้าได้ ใช่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
จันทิมา
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ ใช่จันจันไหน ไม่มี
จันทิมาเมียพี่
โอ้ยโอ้ย จันไหนไม่มีไม่มีไม่มีวู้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 
เออที่หมายร้องเป็นชะนีใช่ไหม
ไม่ใช่จันทิมาเหรอ
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่จันไหนนี่มา ผมนี่มาทำไม
ทักคนผิด
มันคุณเหรอทักคนผิดเหรอมันเหมือนใครเหรอฮะเหมือนใครเหรอ
อ้าวตังล่วงได้มา
โหขอบคุณครับ มีแค่นี้
อันนี้มึงบ่นตัวเองมึงบ่นคนข้างหน้าเนี่ย
เขากลับไปแล้วนั่น
โอ้
ออกก็ดึก รางวัลก็ได้น้อย
นั่นน่ะสิ
ถ้าพี่เป็นแฟนคลับของต้อมของโต้นะ พี่ให้น้องแก้วอีกพันหนึ่งแล้วน้อง
ใช่หนูนี่จริงโต
น่าสงสารจังเลยน้องเอ้ย
ไม่เป็นไรหนูทนได้
พี่จะให้ตอนนี้พี่ก็กรอบเหลือเกิน
พี่ก็เป็นเหมือนหนูเหมือนกันเหรอเนี่ย
พี่ก็เป็นเพราะงานพี่ก็มีมีหลายคืนแล้วเนี่ย
เออระดับ
ทำไม
ระดับพระเอกยังกรอบ
นี่
แล้วเราสองคนละมึงไม่ต้องพูด
เป็นผงเลยพวกเรา
เจ้าใช่ไหมจันทิมา ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่จันไหนไม่มีไม่มีจันโอ้
เออไม่มี เออ
ทักคนผิด ว้าว
เออ
โอ้ยทักคนผิดโอ้ยทักคนผิดโอ้ย
เออถ้าคนผิดถ้าคนผิดเออ
เออตาคนผิดตาคนผิดโอ้
เฮ้ย มึงมาไล่อะไรกูแล้ว
ไม่รู้มันไล่กันมาเนี่ย
เออมาไล่อะไรแล้วโว้
ถ้ามึงอยู่ใกล้ๆเนี่ยกูส่งให้มึงโว้วฟรีคิกแล้ว
ปั่นไม่ถึง
มีฟรีคิกด้วย
ลักษณะบ้าบอลนะเนี่ย
ดีนะเราไม่ได้นัดกันถ้านัดจะต้มหาต้มเลย
ใช่
ไอ้ที่มา
ครับผม
ถ้าแน่ใจ ว่าต้องการจะเป็นทหาร ถ้าเป็นเช่นนั้น เจ้าพลองกับตัวยืนในทหารของเราก่อน
โอ้โหไอตัวนี้เหรอ
ใช่
มาเลย อีเพลงก็ว่ามา
เดี๋ยวให้ไอ้มาเล็กเป็นตัวยืนเดี๋ยวเราเป็นตัวนอน
เพลงเดียวกูก็แย่แล้ว
รูปร่างชะอ่อนใจรับรองว่ามันไม่ผ่านงานทดสอบแน่นอน
ข้าเอาใจช่วยนะเจ้ามา
เตรียมกลับบ้านได้เลย
ไม่ต้องมาทำตาหวานตาเยอะเขาไม่ใช่เมียท่าน
ตาเหมือนเมียข้า แต่เจ้าเป็นชายเจ้าไม่ใช่ผู้หญิง